สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่นลิฟต์ผีสิงนั่นเอง ซึ่งในลิฟต์ผีสิงเนี่ยก็คือได้มีสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้อยู่ในข้างล่างลิฟต์ไปแล้วนะฮะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย เข้าไปที่ในลิฟต์เลย เข้าไปแล้วนะโอ้นี่คือลิฟต์ผีสิงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพนนีไวท์เฮ้ย ขอขึ้นหน่อย เอ้ย เพนนีไวท์มันมาแล้ว เอานี่เฟรดดี้ใช่ไหมโอ้สวัสดีเฟรดดี้ว่าไง รู้สึกว่าน่าจะเป็นด่านเพนนีไวท์อยู่นะ โอ้โอ้โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย พิกกี้มาได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god เอาแหละ โอ้ย มีคนตาย Undertale Undertale โอ้โดนอะไรเนี่ย โอ้โห ตายฮะ ไปเข้าไปที่เลนนิฟใหม่ โห อยู่ดีก็ตายเฉย เอาละ ถึงเวลาละ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ที่ไหนเนี่ย ไปไม่ได้ด้วย เฮ้ย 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 อะไรวะ เกียร์อะไรวะ เฮ้ย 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 ฆาตกร จุก จุก ฆาตกร ฆาตกร เฮ้ย มาละ ไอ้เจ้าฆาตกร นั่นไง ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ ติดอยู่นั่นแหละ เฮ้ย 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 ฆาตกรนั้นมันมาแล้ว เฮ้ย จะหนีไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมด อะไรน่ะ เอาละ เอ้ย อ๋อ ตกใจหมด อ๋อ นายเองเหรอเนี่ย ตกใจหมด เอาละ มาในด่านอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว คืออะไร เฮ้ย Friday Night Funkin' ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเก็บวันโอ้เก็บ เฮ้ยอะไรวะ Boyfriend อย่า Boyfriend อย่าเพิ่งไม่ เข้าไปเร็ว โอเค เฮ้ยเนี่ย Boyfriend อยู่นี่ ไม่รอดแล้วเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว Boyfriend อย่า Boyfriend อย่าเพิ่งมา เอาแหละมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย Boyfriend เดี๋ยว Boyfriend มาได้ไง เดี๋ยวสวัสดี อ๋อมาอยู่เป็นเพื่อนเราโอเค Boyfriend Boyfriend ใน Friday Night Funkin' มาละลิฟต์ผีสิงน่ากลัวมากทุกคนในลิฟต์นี้มันจะมีตัวอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย รอดูกันเลยนะจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว โอ้ยนี่มัน map ที่มันสถานที่ของเปนดี้นี่ เจ้าเปนดี้อิงอ่ะ เหมือนไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเปนดี้เปนดี้มาแล้วรีบหลบกันเร็วเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบในหัวเฟรดดี้ เกือบจนได้ เอาละ โอ้ยเปนดี้กำลัง ทำอะไรอยู่นะโอเคเกือบไปแล้ว เดี๋ยว รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ โอ้มีการเปิดเพลงในลิฟต์ด้วยนะ โอ้โหเฟรดดี้ก็ยังอยู่เอาแหละ แล้วเราต้องรอก่อนว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ ในลิฟต์นี้จะมีตัวอะไรกันเฟรดดี้ไปแล้วด้วยโอ้ยปีนได้ด้วย ลิฟต์ปีนได้ไอ้ปุ่มลิฟต์ปีนอ้าวนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอนเนเบลเหรอตุ๊กตาเอนเนเบล เฮ้ยเฮ้ย นั่นไงมาแล้วผมไม่ทันการคำขึ้นแล้วเฮ้ยอี เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยขอขึ้นด้วย นั่นไง มันกำลังฆ่าคนอยู่ โห นั่นไง ฉันกำลังแอบอยู่ โอเคเรียบร้อย โอ้โห เจ้าตุ๊กตาผีนี่มันโหดจริงๆเจ้าเอนเนเบลเนี่ย มันน่ากลัวมากทุกคน เอาแหละเดี๋ยวเราเริ่มดูว่ามันจะเป็นตัวอะไรกันแน่นะ เอาละ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่คือแมปอะไร เดี๋ยว โอ้สวนสาธารณะนี่ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เก็บ เฮ้ย อะไรวะ รีบหนีก่อนเร็ว มีฆาตกรมา ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย Jump Killer มันมาแล้ว รีบปีนขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย รีบเฮ้ยขอยืนด้วย เดี๋ยวนะ โอ้โห Jump Killer นี่ เดี๋ยว ไปยัง โอ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย เพลง Minecraft รู้สึกว่าเจอ Jeff the Killer ด้วยนะ Jeff the Killer เป็นฆาตกรนะทุกคนที่เคยรู้จักมันนะ นานละ โห เพลง Minecraft เพราะมาก ดูซิว่ามันจะเป็น map ผีอะไรกันแน่นะ เอาแหละ เราต้องรอดูกัน โอ้ เฮ้ย องค์กร SCP เดี๋ยว SCP อะไรเนี่ย SCP 6401เหรอ ระดับ คีเตอร์เหรอ มันใช่ SCP เหรอไงเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ฉันว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าไปได้ไงวะ เฮ้ย อย่าเพิ่ง ปีนขึ้นไป เออ นั่นไง เจ้า SCP มันไม่ใช่ SCP เด้พิกกี้ นั่นไงพิกกี้มาแล้ว ไปยัง เฮ้ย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  ยังไม่หยุดเหรอ เอ้ยเอ้ย ปีนขึ้นมาก่อน ไอ้ตะ เฮ้ย อย่า เหมือนเขามาอยู่เป็นเพื่อนกับเราด้วยนะทุกคน อ๋อ นี่แกมาแกล้งฉันไหมเนี่ยฮะ โอ้ ตกใจหมด เฮ้ย อะไรอ่ะ มือคน เดี๋ยว ปีน เอ้ย เดี๋ยวอะไรอ่ะ ฉันเห็นมือคน มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ ฉันกลัว โอเค เกือบไปแล้ว ลงมา เพลง Minecraft ก็มาอีกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค นี่อะไรอ่ะ อ๋อ หน้ากากเฟดดี้ โอ้ โอเค โอเค รู้แล้ว โหลิฟต์ผีสิงน่ากลัวนะทุกคน ถ้าใครอยากจะมาเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้เลยนะ ขนลุกจริงๆนะทุกคน รู้สึกน่าจะเป็น นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เทเลทับบี้ เฮ้ย เฮ้ย เทเลทับบี้ ปีนขึ้นไป เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว ปีนก่อน เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ โอ้ย เกือบแล้ว เกือบตายแล้ว เกือบ โอ้ย เสียงทำไมมันหลอกหลอนเหลือเกินเนี่ย เอา ตาย โอ้โห มีการเอามีมาใส่ด้วย นั่นไง กิงกี้วิงกี้ กิงกี้วิงกี้สุดหลอน เทเลทับบี้ของกิงกี้วิงกี้สุดหลอน โห โอเค รู้สึก ต่อไปเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย เราจะไป ถึงใคร เดี๋ยวนะ โอ้ย นี่มัน Five and Freddy นี่ Five Nights at Freddy เนี่ย โห map ใหญ่มาก โห ห้องสุดแคบ ไม่มีอะไรเลย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 รีบไปเลย เฮ้ย เวรเลย กลับที่เดิมก่อน อีก 27 นาที มีตัวอะไรผ่านมาด้วย น่าจะมีตัวอะไรโผล่มาแน่นอน สิ่งก็น่ากลัวนะเนี่ย และไหนตัวไอ Springtrap อยู่ไหนไอ Springtrap อะที่ไหน เอา Springtrap ตัว เฮ้ย โอเค ปิดลิฟต์แล้ว เอาว่าไงสปริงปอนนี่ อ๋อ นี่นายเป็นมิตรเหรอเนี่ย มาอยู่เป็นเพื่อนในฉันอีกแล้วเนี่ย เอาเลยทุกๆคน โอเคนะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม